สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้ครับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้น นิเคอิ รอบเช้ารอบบ่าย วัน พฤหัสเนาะจ้าวันที่หนึ่งเดือนสองจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่า และก็ตามเคยจ้า สำหรับผล นิเคอิของเมื่อวานจ้าวันที่สามสิบเอ็ดวันพุธ อ่ะ นิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันพุธนี่อย่างที่แอดจอยเคยที่บายไปเนาะจ้าแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอ่าถ้าแนวทางติดเบิ้ลเพราะว่าได้เก้าชนเนาะจ้าอาจสิติดเบิ้ลเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือว่าถ้าสามตัวบนก็เป็นเลขห้ามเนาะจ้า อ่ะสำหรับโพ้นจ้ารอบเช้าศูนย์กับเก้าวิ่งลูด สำหรับโพ้นจ้าบน หกเก้าหกอ่ะมาเลขหามเต็มเต็มโอ้โห ฮะ สำหรับเก้าหกก็จับคู่เข้ากันไปตรงๆแล้วจากของเฮามีเก้าหกเก้าแล้วจะเข้ามาหกเก้าหกอ่ะอย่างที่จอยบอกไปว่ามี ตัวเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะถ้าบ่เบิ้ลบ่ห้ามก็อาจสิเป็น แบบตัวเดียวกันเด้งเนาะจ้ะอ่ะสำหรับ เก้าหกจับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้ะสำหรับรอบเช้า บนจ้า โอ้โหแต่ว่าเน้นพิษตัวจ้ะ เด่นเก้า วิ่งลูดเก้ามาจ้า สองตัวรางรอบเช้าจ้าเก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์จะอ่ามาคู่เด่นเลยนอกจากจับคู่เข้ากันไปตรงๆเก้าศูนย์สำหรับรอบเช้าเด้งบนล่างทางจอทางรูดมากันเด้งเด้งจ้า สำหรับเก้าศูนย์นี่คือ ตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าเด้งเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มา สำหรับรอบบ่าย เก้าแปดวิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายบนพลาดไปเราจะหก เจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างรอบบ่ายแปดห้าจับคู่เข้ากันไปตรงตรงจะแปดห้ารอบบ่ายโอ้โหมือนี้แนวทางมาแบบ ตรงๆกันเลยทีเดียวเราจะมาได้แบบตรงๆเราจะตัวเน้นเต็มๆจะแปดห้ารอบบ่ายเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาจากโอ้โหมือนี้ เกินคาดเกินต้านจ้ะมื้อนี้ถือว่าฟลุกเนาะสำหรับ นิเคอิอันนี้บ่ได้เอิ้นว่าปังอันนี้เขาเรียกว่าฟลุกเนาะจ้ะอ่ายินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางนิเคอิวันที่สามสิบเอ็ดกับแอดจอยด้วยจะถือว่าปังๆกันไปเราจะทั้งจอทั้งรูดได้เด้งกันเลยที่เดียวจ้า อ่ะมื้อนี้เบิ้ลบ่มากอะมาเลขห้ามเนาะจ้ะอย่างที่เคยอธิบายไปเนาะสำหรับนิเคอิของเฮา วันที่สามสิบเอ็ดเก้าซุนเก้านี่ปังตั้งแต่ รอบ วี ไอ พี เลยเนาะจ้ะ วี ไอ พี พ้นออกสามเก้าสองถ่ายจอยจำบ่ผิดเนาะจ้ะสามเก้าสองล่างออกเก้าห้าเก้าห้ากะตรงตรงเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ากะเด้งจ้าอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางของนีวีกะ ยินดีอีกรอบหนึ่งเนาะจ้าโอ้โห ปังตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบฝากตามต่อละกันจ้ากับนิเคอิ รอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งมื้อนี้แนวทางของเฮาสิมาตามสูตรหรือบ่สิ สูตรสีเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งเนาะจ้ารับชมไปเป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเล็กทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าอ่ะ วันที่หนึ่งมื้อนี้แอดจอยก็ลงให้ แนวทางรัฐบาลไทยสูตรที่สองรัฐบาลไทยสูตรแรกแอดจอยลงให้แล้วเนาะถ้าสนใจก็ รับชมย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบเนาะจ้ะ สำหรับนิเคอิมื้อนี้ตามกันต่อจ้ารอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ เก้าแปดวิ่งรูดจ้า เปลี่ยนปากกาก่อนเด้อจะแป๊บหนึ่ง เด่นอยู่ที่เก้าและแปด วิ่งรูด นิเคแนวทางหุ้นนอกจากหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งถ้าเขามาตามสูตรกะ อาจสิ ปังต่อเนื่องแต่ถ้ามือใดช่วงใดแนวทางบ่ค่อยมาตามสูตรหรือว่าแนวทางแบบ ช่วงอยู่ในช่วงจับทางยากอันนี้ก็อาจสิมี ผิดพลาดกันบ้างอันนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแอดจอยเด้อจ้ะ อ่ะถ้าช่วงในถ้าช่วงจับทางยากก็อาจสิ แนวทางอาจสิค่อนข้าง หลุดไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าปังๆอยู่เนาะ เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหก แปดมีแปดหก แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดห้า สำหรับรอบบ่ายหกห้าวิ่งรูดจ้า จับคู่หกมีหกศูนย์ หกแปด หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้าจ้ะ ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนนะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า บ่ายขอเน้นอยู่ที่ห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่ง หกศูนย์หกแปด แปดหกแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าแปด สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอนะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า